เชื่อว่าผมน่าจะเป็นคนสุดท้ายบนโลกใบนี้นะครับผมที่มารีวิวเจ้า Apple Watch Ultra เครื่องนี้นะครับผมสวัสดีครับอยู่ผม LIGHTSTRONG นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิว Apple Watch Ultra นะครับผมก็คือนาฬิกาที่แพงที่สุดในชีวิตนะครับผมถามว่าทำไมผมเพิ่งมารีวิวเจ้า Apple Watch Ultra ทั้งๆที่มันก็ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ กูเพิ่งซื้อมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าตื่นเต้นเลยนะครับคลิปนี้ใช่สิกูถ่ายทำไมวะคือมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะสำหรับการตัดสินใจซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งราคา 30,000 40,000 นะนั่นแหละครับมันทำให้ผมตัดสินใจอยู่ชั่วโคตรเลยนะฮะหลังจากที่เขาออกมานานแล้วก็สุดท้ายครับผมมันก็จบลงที่การซื้อจนได้นะครับกับเจ้า Apple Watch Ultra เครื่องนี้แต่ว่าหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วมันก็คงอยู่กับผมได้ไม่นานหรอกครับเพราะว่าคิดว่าผมน่าจะปล่อยต่อนะคือมันเป็นกิเลสแค่พักเดียวอ่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเอาจริงในเรื่องของลูกเล่นหรือว่าคอนเซปต์อะไรต่างๆผมก็ไม่ขอพูดมากเพราะว่าคนดังหลายๆคนเขาก็มารีวิวกันเยอะแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเอาจริงโดยวิสัยทัศน์ส่วนตัวของผมนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกานะครับแต่ว่าพอเจ้า Apple Watch Ultra เครื่องนี้เปิดตัวออกมาผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมาะสำหรับผมมากๆนะในเรื่องของการดีไซน์แล้วก็รูปลักษณ์เอาจริงผมเป็นคนที่ใส่นาฬิกาได้ไม่นานเจ๊งนะครับผมเคยใส่ตอนประมาณช่วงเรียนอยู่วิทยาลัยนะตอนนั้นใส่ตัวละ 500-600 ใช้ได้ประมาณ 2-3 วันไม่ถึง 1 สัปดาห์คือพังคือผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ adventure มากๆนะคือผมค่อนข้างที่จะ protect ของที่มันอยู่ในข้อมือผมยากมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังนี่แหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมไม่ชอบใส่นาฬิกาแล้วก็ด้วยวิสัยทัศน์ส่วนตัวของเราเนี่ยก็เป็นคนที่ขี้หงุดหงิดนะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับเวลาที่เราใส่อะไรอยู่บนข้อมืออย่างเงี้ยด้วยอากาศเมืองไทยที่มันร้อนแล้วผมเป็นคนที่ขี้ร้อนง่ายอ่ะแล้วเวลาที่เหงื่อมันซึมตามข้างล่างของนาฬิกาเงี้ยมันทำให้ผมแบบหงุดหงิดแล้วก็อยากจะถอดทิ้งเลยอันนี้ก็เลยทำให้ผมไม่ชอบใส่นาฬิกาเลยหลังจากที่ผมได้เห็นการดีไซน์ของ Apple Watch Ultra ตัวเนี้ยมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะเหมาะกับเราที่สุดแล้วเพราะว่าตัวเก่าๆของ Apple ที่ออกมาเนี่ยมันก็ดีไซน์หรูหราจอโค้งแต่มันก็ไม่ใช่สไตล์ผมเพราะว่าโอเคมันหรูหราแต่ว่ามันมาอยู่ในข้อมือผมไม่ได้คือมึงอยู่ได้แต่มึงอยู่ได้ไม่นานอ่ะมึงเจ๊งอ่ะบอกเลยเจ๊งเลยเอาตรงก็พอรุ่นนี้ดีไซน์ออกมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากสำหรับความเป็นตัวของผมนะมันดูแบบแข็งแรงบึกบึนทนทานด้วยวัสดุที่เขาใช้ทำเป็นไทเทเนียมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ผมแบบว่ารู้สึกชอบเพราะว่าไทเทเนียมเขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของการทนทานแล้วก็ช่วยปรับทุกสภาพพื้นผิวอากาศมันจะเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวมันจะช่วยในเรื่องของการยืดอายุของพวกวงจรภายในเครื่องทำให้มันมีอายุที่ยาวมากขึ้นเครื่องที่ผมได้มาเป็นแบบสายผ้านะสายผ้าอย่างนี้แต่ว่าเอาตรงสายผ้าเนี่ยมันก็ดีนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะรัดข้อมือได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยในเรื่องของการซับเหงื่อได้ดีมากแต่ว่าสำหรับผมนะมันใส่ค่อนข้างยากมากๆนะ มันใส่ยากแล้วก็ถอดยากมากแต่ถ้าเป็นสายซิลิโคนมันก็จะง่ายแต่ว่ามันก็จะเขาเรียกว่ามีเหงื่อเยอะ ส่วนตัวนี้เอาตรงผม ไม่ได้ติดฟิล์มนะเขาบอกว่าเป็นกระจกที่มีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าผมใช้ได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วก็แบบไม่ติดกระจกเลยนะรู้สึกว่ามันจะมีรอยละมีรอยอยู่นิดนึงนะเป็นรอยขนแมวนิดเดียวนะครับผมบนหน้าจอนะก็เลยแบบ เตือนไว้ก่อนแล้วกันนะว่าถึงแม้ว่ากระจกมันจะหนาสักแค่ไหนหรือว่าแข็งแรงสักแค่ไหนแต่มันก็ไม่สามารถที่จะทนรอยขีดข่วนได้ถ้าเราใช้งานในระยะยาวนะครับผมก็น่าจะเป็นนาฬิกาเรือนแรกนะในชีวิตที่ราคาแพงที่สุดนะครับแล้วก็คงจะเป็นเรือนสุดท้ายนะครับที่ซื้อนะเพราะว่าเอาจริงๆมันก็คือผมไม่ได้จำเป็นอยู่แล้วนะปกติเวลาเราไปไหนมาไหนก็ชอบพกโทรศัพท์มือถือเวลาดูนาฬิกาก็ดูในมือถือแค่นี้อันนี้คือผมนะแต่คนอื่นไม่รู้เขาใส่เพราะอะไรใส่เพราะว่ามันเท่มันดูหรูหราแต่ว่าสำหรับผมคือแบบงุนงิดอะเป็นคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วนะอันนี้อาจจะเป็นแค่ผมส่วนตัวนะโอเคและนี่คือ Apple Watch Ultra นะครับที่ตอนนี้ก็ยังมีขายนะครับอยู่ที่ช็อปออนไลน์นะครับ Shopee Lazada Shopee ยังเห็นอยู่นะมันจะเป็นของ Studio 7 ก็ราคามือหนึ่งจะอยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับผมก็ไปลองหาซื้อกันดูแต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นกับชีวิตก็ไม่ต้องไปซื้อนะราคา 30,000 คุณซื้อ iPhone ตัวท็อปๆได้เลยนะส่วนผมก็ ไม่รู้อะซื้อทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เจ็บนะเจ็บแต่วันนี้ผมมาทำคลิปก็เพราะว่ามาระบายอ่ะแค่นาฬิกาเนี่ยซื้อมาทำไมราคา 20,000 30,000 นะมันโอเคสำหรับการดีไซน์ผมชอบแต่ว่าสำหรับผมผมมองว่าผมไม่เป็นคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาอยู่แล้วนะโอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมส่วนใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาทำคลิปให้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาบ่นเฉยๆนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม let's go.